เจ็ดสองได้เวลาครับเจ็ดสองได้เวลาเดินทางครับ
ทราบ อนุญาต แอล ที โอ ขบวนเจ็ดสองเปลี่ยน
ขบวนเจ็ดสองส่งได้ครับ
ขบวนเจ็ดสองหยุดรับส่งผู้โดยสารที่รังสิตเรียบร้อยแล้วรับกรฟสามเรียบร้อยครับ
รับทราบ วี เอ เจ็ดสองผ่านไม้ห้าศูนย์ปฏิบัติตามไม้สี่หกเข้าดอนเมืองครับเปลี่ยน
ขบวนเจ็ดสองได้รับ วี เอ็ม เอ ผ่านสัญญาณไม้ห้าศูนย์ถึงไม้สี่หกเข้าดอนเมืองรับทราบเปลี่ยน
ถูกต้องครับเลิกกันครับ
ครับดีครับ